โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกจะต้องทำตามคำสั่งสีหมัดของบัพดาดา แล้วก็จงมาอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ในขณะที่เห็นรูปลักษณ์ของบรามาบาบาให้จดจำพ่อผู้ปราศจากภาพลักษณ์ คำถาม เพราะความยิ่งใหญ่อันใดลูกๆได้รับการจดจำว่าเป็นดวงดาวที่โชคดี คำตอบ เพราะความยิ่งใหญ่ในความบริสุทธิ์ของลูก ลูกนั้นกลับมาบริสุทธิ์ในชาติสุดท้ายนี้ และทำงานรับใช้ที่จะทำบาลาดให้บริสุทธิ์ นี่แหละทำไมลูกดวงดาวที่โชคดียังสูงส่งยิ่งกว่าเทพ ชาติเกิดของลูกนี้ล้ำค่าเยี่ยงเพชร ลูกลูกเป็นผู้รับใช้ที่สูงส่งมากๆ ในเวลานี้ดวงวิญญาณในรูปแบบของบรามายังสูงกว่าเมื่ออยู่ในรูปแบบของศรีกฤษณะ เพราะเขาเป็นของพ่อในเวลานี้ ศรีกฤษณะมีประสบการณ์ในรางวัลของเขา สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงให้สติปัญญาของลูกด้วยอาหารของความรู้ทุกวันทุกวัน และทำมันให้เต็มไปด้วยพลัง ทำภาชนะสติปัญญาของลูกให้บริสุทธิ์ด้วยโยคะ จุดที่สอง ด้วยศรัทธาว่าลูกนั้นกำลังจับมือของพ่อผู้ปราศจากภาพลักษณ์ ให้จดจำพ่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่าทำให้เกิดความทุกข์กับใคร พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกมีการตระหนักรู้และจากการอยู่อย่างอ่อนแอจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลัง เช่นนายผู้ทรงอำนาจ ขอให้ลูกมีการตระหนักรู้และจากการอยู่อย่างอ่อนแอจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยพลัง เช่นนายผู้ที่ทรงพลัง ชีวิตของมวลมนุษย์ขึ้นอยู่กับดวงวิญญาณ ฉันเป็นดวงวิญญาณชนิดอะไร ฉันเป็นใคร เมื่อลูกมีการตระหนักรู้ลูกต่อมาก็จะสามารถมีความสงบ เป็นศาสนาดั้งเดิมของลูกได้ การตระหนักรู้ในการอยู่อย่างเป็นดวงญาณที่สูงส่ง ลูกของผู้ทรงอำนาจ จะทำให้ลูกๆเต็มไปด้วยพลังจากที่อ่อนแอ ดวงญาณที่เต็มไปด้วยพลัง และเป็นนายผู้ทรงอำนาจเช่นนั้น สามารถที่จะทำอยู่ในหนทางปฏิบัติในอะไรก็ตามที่พวกเขาต้องการ และพวกเขานั้นต้องการที่จะเป็นอย่างไร คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่เป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ในการใช้จิตใจของเขาไม่สามารถอยู่ภายใต้อิทธิพลของความคิดของเขาได้ ผู้ที่เป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ในการใช้จิตใจของเขาไม่สามารถอยู่ภายใต้อิทธิพลของความคิดของเขาได้ อัจฉะ โอมชานติ